ตอนนี้โควิดดีขึ้นก็มีการจัดงานต่างๆขึ้นมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่จังหวัดกระบี่นะคะ ได้เปิดงานเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี กระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก กระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีใหม่ค่ะ ที่ลานประติมากรรมปูดำริมเขื่อนหน้าเมืองกระบี่ค่ะ ได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี กระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก โดยมีนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานเปิด ซึ่งงานก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สอง ถึง หก พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ เพื่อเทิดพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกฐานะขึ้นเป็นเมือง และพระราชทานนามว่าเมืองกระบี่เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยสิบห้า นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณในการสร้างบ้านแปลงเมืองกระบี่ รวมถึงวางรากฐานของการพัฒนาให้มีความเจริญก้าวหน้ามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
การจัดงานในครั้งนี้ยังเป็นการส่งเสริมนโยบายของรัฐบาลในการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศไทย กระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ในจังหวัดกระบี่และจังหวัดใกล้เคียง สร้างภาพลักษณ์ในการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ New Normal เน้นความปลอดภัย ความสะอาด และการรักษาสิ่งแวดล้อม หวังให้คนไทยปรับพฤติกรรมในการใช้ชีวิตและการท่องเที่ยวที่เปลี่ยนไปในแบบวิถีของ New Normal ครับ
กิจกรรมภายในงานนะคะมีพิธีสมโภชเมืองกระบี่ การแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบสี่ ทุ้งฟ้าเกม กระบี่เมืองศิลป์ที่ริมเขื่อนหน้าเมืองกระบี่ กระบี่เมืองแห่งวัฒนธรรมและภูมิปัญญา ถนนคนเดินกระบี่ มินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน Landmark Arts and the City สร้างสรรค์โดยชมรมกระบี่ Art Space Street Art ผลงานสื่อผสมจิตรกรรมและประติมากรรมบนกำแพงวัดแก้วโกรวาราม ซอยมหาราชหนึ่ง ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร และมีบูธธงฟ้าราคาประหยัดและร้านค้าโบราณค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศคึกคักนะครับที่จังหวัดกระบี่จริงๆก็คึกคักอยู่แล้วมีงานครั้งนี้น่าจะมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ